โจทย์ก็คือกระบะลูกนี้คือพ่นยังไงให้เขากลบนะครับ เน้นกลบแล้วก็สีไม่เพี้ยนนะครับ
สวัสดีครับ งานช่างสวัสดีทุกคนนะครับก็คลิปนี้ก็มาดูการพ่นสีในกระบะนะครับของรถตอนเดียวนะครับ กับวิธีการพ่นและขั้นตอนในการพ่นนะครับ คลิปนี้ทำมาก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ผมช่างแหลมนะครับ ก็ทุกคนก็มารับชมคลิปกันนะครับ ว่าช่างเขามีวิธีการทำงานยังไงนะครับ กับการพ่นในกระบะครับผม
สุดยอดเหนือกว่าใคร ทุกสีเส้นมองดูแล้วสดชื่น
กลบเสมอกันทุกที่ก็คือจบนะครับ
แหลมทองช่างฝีมือดี
นี่ครับ
ทำงาน
ดูเม็ดแลกเกอร์นะ
เปลี่ยนสี
ก็เน้นลื่นๆนะครับ สีกบนะครับ ตัวในกระบะ
ความสุขชีวิต
ตัวสำคัญคือเราเน้นตรงตานะครับ สายตาของคุณเจ้าของรถเขาจะเห็น แค่นั้นนะครับ โจทย์ของช่างนะครับ
ของเขา